เรื่องเล่าหลังเที่ยงคืน ตอน บ้านร้างหลังวัด บ้านไม้เก่าหลังหนึ่ง ตั้งอยู่เงียบๆหลังวัดร้าง กลางคืน ชาวบ้านเล่ากันว่า จะเห็นแสงไฟวูบวาบเหมือนมีใครอยู่ในนั้น โบกับเพื่อนๆ อยากพิสูจน์ความจริง พวกเขาเดินเข้าไปในบ้าน พื้นไม้เก่าส่งเสียงเอี๊ยดทุกก้าว ฝุ่นหนาทึบลอยคลุ้งในอากาศ บ้านมืดสนิท มีเพียงแสงจันทร์ลอดผ่านหน้าต่างแตกๆ ทันใดนั้น เสียงหัวเราะเด็กเล็กๆ ดังขึ้น ใกล้ๆ แต่ไม่มีเด็กอยู่ตรงนั้น โบยกกล้องขึ้นถ่าย แฟลชสว่างวูบหนึ่ง ในรูปถ่าย ปรากฏใบหน้าผู้หญิงซีดขาว มองอยู่หลังประตู เพื่อนๆตกใจ วิ่งไปที่ประตู แต่ประตูถูกล็อกแน่น เสียงหัวเราะแผ่วๆ เริ่มดังรอบตัว เสียงฝีเท้าเดินวนไปมา พวกเขาได้ยินเสียงกระซิบชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ใกล้ เข้ามา ใกล้ทุกที รุ่งเช้า ชาวบ้านเจอพวกเขายืนอยู่หน้าบ้าน ไม่มีใครพูดอะไร สายตาเหม่อลอย เหมือนหมดวิญญาณ ตั้งแต่นั้น ไม่มีใครกล้าเหยียบย่าง เข้าบ้านร้างหลังวัดอีกเลย